หากการตั้งคำถามนั้นกลายเป็นเรื่องที่ไม่ถูกยอมรับ และนำพาคนไปสู่ความตาย คุณยังจะถามอยู่หรือไม่ แล้วถ้าคำถามนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงทั้งโลกใบนี้เลยล่ะ คุณยังจะถามอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาตั้งคำถามและค้นหาคำตอบของข้อสงสัย ไปกับสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ใน สุริยะปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด
え？地球？
さらに季節が変わるのは、地球が太陽を軸として回る公転をしているからだ。私の宇宙では、地球はに種類の運動をしている。
คลิปนี้เนี่ยต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนิเมะและมังงะที่ผมอ้างอิงมาจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือบทสัมภาษณ์ที่มีอยู่จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจที่จะพาดพิงศาสนา หรือความรู้สึกใดๆก็ตาม ดังนั้นอยากให้ทุกคนวางใจ และเปิดใจกับมุมมองหรือแนวคิดใหม่ๆ ที่ทุกคนอาจจะได้รับฟังต่อจากนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับ เรื่องราวเนี่ยจะดำเนินอยู่ในช่วงยุคกลางในศตวรรษที่ สิบห้า จะเล่าถึงช่วงเวลาที่ศาสนานั้นมีผลกับมนุษย์มากๆ เรื่องราวของความเชื่อที่ส่งผลต่อผู้คนไม่ว่าจะเป็นทางความคิด วิถีชีวิตหรือจิตใจ และหนึ่งในความเชื่อนั้นก็คือ โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เชื่อว่าเป็นเช่นนั้น เช่นเดียวกันกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งหรือราฟาล เขาจึงเลือกจะสานต่อความเชื่อของเขายังทฤษฎีพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล และหลบหนีจากผู้ไต่สวนที่มีหน้าที่ลงโทษผู้ที่มีความคิดนอกรีตเช่นเขา โดยเรื่องราวของสุริยะปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดนั้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายเฟส และผลัดเปลี่ยนตัวเอกไปเรื่อยๆ ตามเวลาที่เลื่อนผ่านไป เพื่อสานต่องานวิจัยให้สำเร็จให้จงได้ โดยผู้เขียนของเรื่องนี้นะครับผมคือคุณอูโอโตะนะครับ เท่าที่ผมหามาเนี่ยคือคุณผู้เขียนเนี่ยเขาจะใช้นามปากกาว่าอูโอโตะโดยที่ไม่เปิดเผยชื่อจริงและตัวตนต่อสาธารณชนนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาเมนช่วยกันได้เลยนะ เขาเนี่ยตีพิมพ์ผลงานเรื่องนี้ครั้งแรกนะครับในนิตยสาร Weekly Big Comic Spirit ของสำนักพิมพ์โชกะโคกันนะครับผมถ้าคุณชื่อนี้นะครับผมเคยพูดไว้ใน อี พี Blue Giant นะครับเป็นสำนักเดียวกันกับที่ผู้เขียน Blue Giant ได้รางวัลนั่นเองครับซึ่งเริ่มตีพิมพ์เรื่องนี้นะครับผมในปี สองพันยี่สิบ และจบลงในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด แปด เล่มนะครับผมโดยที่คุณอูโอโตะนะครับผมเคยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งว่าผมเนี่ยไม่ได้ต้องการจะวิจารณ์ศาสนาโดยตรงแต่ผมสนใจในความตึงเครียดระหว่างระบบความเชื่อกับความรู้ที่พิสูจน์ได้มากกว่าโดยคุณอูโอโตะเนี่ยเขาต้องเขียนเรื่องที่ไม่ได้มุ่งให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยทันทีแต่ให้ผู้อ่านเนี่ยตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรเชื่อและเรายอมแลกอะไรเพื่อสิ่งนั้น เขายังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเขาใช้ชื่อเรื่องว่าชิโดยตั้งใจที่จะให้ความหมายเนี่ยมันซ้อนทับกันหลายระดับนั่นก็คือชิที่แปลว่าโลกชิที่แปลว่าความรู้และชิที่แปลว่าเลือด คือผมเนี่ยอยากให้เรื่องนี้เนี่ยสื่อถึงความเชื่อมโยงของโลกความรู้และเลือดที่หลั่งเพื่อสิ่งนั้นมากกว่าโดยเรื่องนี้นะครับผมเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อ้างอิงจากเหตุการณ์หรือบุคคลจริงโดยตรงแต่ใช้แรงบันดาลใจจากยุโรปกลางนะครับประมาณศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก โดยที่ผู้เขียนเรื่องเนี่ยไม่ได้เจาะจงชื่อประเทศเป็นพิเศษแต่บรรยากาศในเรื่องเนี่ยมันใกล้เคียงกับยุโรปตะวันออกเช่นโปแลนด์หรือบางส่วนของอิตาลีที่มีอิทธิพลของศาสนาอย่างเข้มข้นในยุคนั้นแถมสุริยะปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดเนี่ยยังเคยได้รับรางวัลใหญ่อย่างเทสกะโอซามุ Cultural Prize ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับมันเป็นหนึ่งในรางวัลสูงสุดของวงการมังงะญี่ปุ่นเลยครับจุดเด่นของเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าแทนที่จะมีตัวเอกคนเดียวผู้เขียนเนี่ยออกแบบให้เป็นการสืบทอดอุดมการณ์จากรุ่นสู่รุ่นรูปแบบนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากโครงสร้างทางปรัชญาที่เน้นว่าความรู้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวแต่เป็นคบเพลิงที่ส่งต่อกันผมเนี่ยไม่อยากให้คนจดจำตัวละครตัวใดตัวหนึ่งแต่อยากให้รู้ว่าความเชื่อสามารถมีชีวิตของมันเองได้แม้ผู้ถือปณิธานนั้นจะจากไปแล้วก็ตาม คุณอูโอโตะเนี่ยเลือกออกแบบตัวละครแต่ละตัวให้สะท้อนรุ่นและคุณสมบัติของนักคิดที่แตกต่างกันโดยที่จะไม่ใช้รูปลักษณ์หล่อสวยแบบการ์ตูนทั่วไปเพื่อเน้นความสมจริงและมนุษยธรรมดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ตัวละครเอกเนี่ยมันเยอะจนเราจำแทบจะไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียวแต่วันนี้ผมจะมาพูดให้ครบทุกตัวเลยครับตัวละครแรกครับราฟาลเด็กอัจฉริยะวัย สิบสอง ปีที่มีพรสวรรค์ทางด้านคณิตศาสตร์และปรัชญาเรียกว่าอัจฉริยะกันเลยทีเดียวเขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าครับที่ถูกรับเลี้ยงไปโดยครอบครัวที่เคร่งศาสนาเขาเนี่ยสอบติดมหาวิทยาลัยตั้งแต่อายุ สิบสอง เลยนะครับและมีแผนที่จะไปเรียนเทววิทยาตามที่พ่อเขาเนี่ยฝากฝังไว้โดยที่เขาเนี่ยมีความสนใจในเรื่องดาราศาสตร์เนี่ยเป็นพิเศษแต่ด้วยความที่ว่าเขาอยากจะเป็นคนที่อยู่เป็นเนี่ยเขาเลยเลือกที่จะไปเรียนตามที่พ่อเขาบอกครับ แต่ในวันที่เขารู้จักกับทฤษฎีที่ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลจากฮูเบิร์กเนี่ยเขาจึงเริ่มเดินตามเสียงหัวใจตัวเองนับตั้งแต่วินาทีนั้นครับตัวละครถัดมานะครับอย่างออกกี้หรือออกซี่นะครับเขาเนี่ยเป็นนักรับจ้างดวลนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้รู้ detail เรื่องนี้ลึกขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการรับจ้างดวลดาบแทนคนที่จะไปดวลดาบนั่นเองครับเขาเนี่ยมีความเชื่ออย่างแรงกล้าเลยนะครับว่าโลกนี้มันเน่าเฟะเขาอยากจะทำความดีมากๆแล้วขึ้นสวรรค์เร็วๆในวันหนึ่งนะครับที่เขาต้องไปคุ้มกันคนนอกรีตกับผู้ไต่สวนนะครับคนนอกรีตคนนั้นเนี่ยก็ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตครับที่ทำให้เพื่อนของออกซี่เนี่ยอินมันมากๆเลยจนกระทั่งทรยศผู้ไต่สวนและพาคนนอกรีตคนนั้นนะครับไปอย่างสถานที่ที่เก็บผลงานวิจัยของลาฟาและฮูเบิร์ตนะครับมันไม่ได้ช่วยให้เขาเปลี่ยนแปลงมุมมองอะไรครับจนกระทั่งมันนำพาเขาไปเจอกับตัวละครต่อไปคือเบอร์เดนี่หรือบาเดนี่นั่นเองครับผมขอเรียกเขาว่าบาเดนี่แล้วกันนะครับ บาเดนี่นะครับผมเป็นนักบวชครับผู้มีความรู้ถ้าเป็นในยุคเราเนี่ยครับเขาจะเรียกว่านักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นยุคนั้นนะครับเขาจะเรียกคนเหล่านี้ว่าบัณฑิตครับเขาเนี่ยเชี่ยวชาญทั้งเรื่องดาราศาสตร์และเทววิทยาแบบขั้นสุดเลยนะครับผมเรียกได้ว่านอกจากจะมีความเชื่อเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์เขาก็เอาด้วยนั่นเองนิสัยเสียอย่างเดียวของเขาเลยเนี่ยคือเขาไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่ครับจนกระทั่งเขามาเจอกับออกซี่ของเรานั่นเองมันทำให้เขาเนี่ยรับรู้เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีที่ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางและดูเหมือนเขาจะสนใจมันมากๆด้วยแต่ในการตั้งสมมุติฐานหรือทำการวิจัยเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีผู้ช่วยเพิ่มอีกสักคนหนึ่งครับนั่นก็คือตัวละครถัดไปของเรานั่นเองโยลันดาหรือโยเลนดานะครับผมเธอเนี่ยเป็นบัณฑิตคนหนึ่งเลยครับแต่เสียดายที่เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงในยุคนั้นนะครับเรียกได้ว่าผู้หญิงในยุคนั้นเนี่ยบทบาทในสังคมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยและก็โดนกีดกันประมาณหนึ่งเลยแต่การมีอยู่ของเธอเนี่ยก็ทำให้บาเดนี่นะครับวิจัยเรื่องทฤษฎีที่ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยได้สำเร็จจนได้ครับแต่อุปสรรคใหญ่หลวงที่ทำให้ทฤษฎีนี้เนี่ยไม่ถูกตีพิมพ์จนแพร่หลายสักทีเนี่ยคือตัวละครต่อไปหรือโนวัคครับโนวัคเนี่ยครับผมเป็นนักไต่สวนครับผู้ไต่สวนหรือนักไต่สวนในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหน้าที่ที่คล้ายกับตำรวจครับแต่เป็นตำรวจในด้านของศาสนาซึ่งมันจะไม่ถามหากฎหมายหรือความเป็นธรรมใดๆทั้งสิ้นครับคุณสามารถจับคนมาทรมานได้เพียงแค่เขาตีความพระคัมภีร์ต่างจากคุณนั่นเองซึ่งตัวละครเอกทุกตัวเนี่ยก็ต่างเป็นเหยื่อของโนวัคทั้งสิ้นนะครับและนั่นคือหน้าที่ของโนวัคหรือผู้ไต่สวนคนเก่งของเรานั่นเองครับนอกจากเขาเป็นนักไต่สวนที่เก่งมากๆแล้วเนี่ยเขายังเป็นคุณพ่อของโยเลนดาอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเรื่องราวเนี่ยวุ่นวายมากเลยทีเดียวและเขาเนี่ยก็ไม่ยอมบอกโยเลนดาว่าเขาเนี่ยทำอาชีพอะไรลึกๆแล้วเนี่ยเขารักลูกมากๆเลยนะครับผมแต่ด้วยความที่เขามีอาชีพแบบนี้เนี่ยเขาจึงต้องตั้งใจทำมันนั่นเองตัวละครสุดท้ายครับซึ่งเดี๋ยวจะมีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงๆมันมีอีกหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวผมไปให้คำตอบที่หลังนะครับดราก้าครับเธอเนี่ยเป็นสาวน้อยที่อยู่ในชนเผ่าเผ่าหนึ่งนะครับเธอมีความชื่นชอบและรักในเงินทองเป็นอย่างมากจนกระทั่งวันหนึ่งครับเธอได้เจอหนังสือที่ออกซี่เนี่ยเคยจดบันทึกเอาไว้นะครับมันไม่ใช่งานวิชาการนะครับแต่มันเป็นเหมือนล็อกในรูปแบบของหนังสือหรือที่เราจะเรียกกันว่าสมุดบันทึกประจำวันนั่นเองพอเธอได้เห็นหนังสือเล่มนั้นแล้วลองอ่านดูนะครับเธอก็รู้เลยว่าเอ้ยหนังสือเล่มนี้มันจะต้องทำเงินให้เธอได้เป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนก่อนที่เธอจะโดนกองกำลังปล่อยคนนอกรีตจับตัวไปเพราะเธอเผาหนังสือเล่มนั้นทิ้งนั่นเองจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยพยายามเล่าให้ทุกตัวละครเนี่ยมันเชื่อมกันนะครับไม่ใช่ว่าผมต้องการจะทำให้มันดูเท่หรือว่าทำให้มันดูสอดคล้องหรืออะไรนะครับแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการจะทำให้ทุกคนเนี่ยทราบว่าทุกตัวละครนะครับมันเชื่อมต่อกันผ่านในแต่ละยุคสมัยนั่นเองครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมจะทำในต่อไปด้วยนะครับผมซึ่งก็คือความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครที่ส่งผลถึงกันนะครับในที่นี้เนี่ยผมจะโยงตัวละครเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมเป็น A ไป B ไป C ไป D เพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันถูกผลัดเปลี่ยนไปแต่ละยุคสมัยยังไงและเพราะอะไรนั่นเองครับคู่แรกนะครับผมนั่นก็คือราฟากับออกซี่นั่นเองครับราฟากับออกซี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เคยเจอกันนะครับผม แล้วกว่าที่เขาจะได้มาพบกันในฐานะของผู้ที่เขียนบทวิจัยทิ้งไว้กับผู้ที่ค้นพบบทวิจัยเนี่ยมันก็หลักประมาณ สิบ ปีเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าราฟาเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนอายุ สิบสอง ปีครับ แต่ว่าความกล้าของลาฟาที่ได้เขียนบทวิจัยนั้นไว้เนี่ยทำให้ออกซี่นะครับได้ตั้งคำถามเป็นครั้งแรกในชีวิตนั่นเอง ต่อมาทั้งสองตัวละครนี้จะอยู่ใน arc เดียวกันนะครับนั่นก็คือออกซี่กับเบอร์เดนี่ครับผมซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นคู่หู หรือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็ได้เหมือนกันครับผม โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยจะช่วยกันวิเคราะห์ทฤษฎีนี้ครับจนกระทั่งมันสำเร็จครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรื่องของที่เกี่ยวกับวิชาการเนี่ยมันจะไปตกที่บาเดนี่ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าออกซี่เนี่ยเป็นคนที่มีสายตาดีมากๆครับ เขาสามารถมองเห็นท้องฟ้าในยามราตรีเนี่ยได้ชัดเจนมากๆ รวมถึงมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าได้ชัดเจนมากๆ นั่นคือหนึ่งในสาเหตุที่บาเดนี่เนี่ยเลือกให้เขาอยู่ข้างกายนั่นเอง และต่อมาครับก็เป็นตัวละครที่อยู่ใน arc เดียวกันเหมือนกันนั่นก็คือบาเดนี่กับโยเลนดาครับผมบาเดนี่เนี่ยเขาได้วางแผนไว้นานแล้วครับว่าหากทฤษฎีโลกเป็นศูนย์กลางของเขาเนี่ยโดนค้นเจอโดยที่ยังไม่ได้ถูกตีพิมพ์เขาเนี่ยจะถูกตีตราเป็นคนนอกรีตครับเขาเนี่ยจึงพยายามให้โยเลนดาเนี่ยอยู่ห่างจากเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดครับแต่สุดท้ายหลังจากที่ออกชี่กับเบอร์เดนี่นะครับถูกประหารโยเลนดาเนี่ยก็ได้พยายามที่จะตามหาบันทึกของออกชี่อย่างเอาเป็นเอาตายนั่นเองและจะมาถึงความสัมพันธ์ของตัวเอกตัวต่อไปนะครับอย่างโยลันดากับดราก้านะครับผมทั้งคู่เนี่ยได้พบกันในฐานะคนที่ค้นหาและสิ่งที่ค้นหาครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าโยลันดาเนี่ยพยายามที่จะหาบันทึกของออกซี่ส่วนดราก้านะครับได้เผาบันทึกของออกซี่ไปแต่ว่าเธอเนี่ยจำเนื้อหาข้างในได้ทั้งหมดโยลันดาเนี่ยก็เลยทำข้อตกลงกับเธอครับเพื่อให้เธอเนี่ยได้สามารถรับรู้เรื่องราวของหนังสือเล่มนั้นและตีพิมพ์ออกไปได้ โดยที่ดราก้าเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินจากการตีพิมพ์หนังสือเล่มนั้นด้วยเหมือนกัน นอกจากนั้นครับผมโยเลนดาเนี่ยยังมอบเจตจำนงให้กับดราก้าครับก่อนที่เธอเนี่ยจะตัดสินใจจากโลกนี้ไป ส่วนดราก้าเองเนี่ยก็เลือกที่จะสืบทอดเจตจำนงนั้นด้วยการตีพิมพ์หนังสือเล่มนั้นให้เธอ และใช้ชื่อเธอหน้าหนังสือเล่มนั้นนั่นเอง และมาถึงตัวละครสำคัญที่สุดของเรื่องนี้นะครับผมนั่นก็คือโนวัคครับความสัมพันธ์กับทุกตัวละครเลยครับผมโนวัคเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้สังเกตการมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องก็คือเขาอยู่ตลอดเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ปิดฉากขององค์ต่างๆด้วยหรือเรียกง่ายๆว่าเขาเองเนี่ยแหละที่เป็น last boss ครับมาไล่กันไปทีละคนเลยนะครับผมสำหรับโนวัคกับลาฟานะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ไล่ต้อนลาฟานะครับจนลาฟาเนี่ยต้องตัดสินใจกินยาเพื่ออัตตวินิบาตกรรมตัวเองนั่นเองครับและต่อมาครับผมเขาเนี่ยเป็นคนที่ประหารออกซี่และบาเดนี่ครับและเขาเนี่ยยังเป็นคนที่ไล่ต้อนกองกำลังของโยเลนดาซึ่งคือกองกำลังปลดแอกพวกนอกรีตนะครับจนกระทั่งเธอเนี่ยก็ตัดสินใจอัตตวินิบาตกรรมตัวเองด้วยระเบิดเหมือนกันครับ และเขาเนี่ยยังเป็นคนที่เอามีดแทงสังหารดาก้าแต่ก็โดนเธอแทงสวนจนเสียชีวิตครับสำหรับความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับว่า detail ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันยังไม่ได้ละเอียดมากพอครับมันยังมีเล็กๆยิบยิบย่อยๆที่ยังไม่สามารถสรุปด้วยคำสั้นๆแบบนี้ได้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปนั่งดูกันแล้วก็มา discuss พูดคุยกันได้นะครับ ธีมหลักของเรื่องนี้นะครับคือการแสวงหาความจริงกับการต่อต้านอำนาจนิยมเพราะในเรื่องราวนี้เนี่ยจะมีอยู่ตัวละครหนึ่งครับที่มีมาตั้งแต่ต้นจนเกือบจบเรียกได้ว่าเป็นทั้งตัวร้ายผู้ดำเนินเรื่องและก็ผู้เฝ้าดูมั้งนั่นก็คือโนวัคอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับผมซึ่งสัญญาที่ผมชอบนะครับผมมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามอันที่ผมจะมาพูดให้ทุกคนฟังวันนี้นั่นก็คือหนึ่งแสงครับแสงเนี่ยมันจะเปรียบเหมือนความรู้กับความจริงไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์แสงพระจันทร์หรืออะไรก็แล้วแต่จะสังเกตได้ว่าตัวละครต่างๆเนี่ยเวลาเขาจะต้องพบกับจุดเปลี่ยนบางอย่างเขาจะถูกสะท้อนไปด้วยแสงอาทิตย์หรือแสงพระจันทร์นั่นเองครับอย่างที่สองคือคราบเลือดครับคราบเลือดเนี่ยมันเปรียบเหมือนราคาของความรู้และการตายเพื่อความเชื่อหลายๆตัวละครที่เราได้เห็นคราบเลือดของเขานะครับเขามักจะเป็นคนที่มีความเชื่ออะไรบางอย่างที่แรงกล้าอยู่เสมอและสุดท้ายโนวัคคือตัวแทนของพลังอำนาจและผู้เฝ้าดูนั่นเองครับและเพื่อไม่ให้เป็นการยืดเยื้อจนเกินไปเนี่ยผมจะรวมซีนที่ผมชอบไว้ในนี้เลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะเรื่องยาวเรื่องแรกที่ผมทำในรายการค้นหาสิ่งที่ซ่อนไว้ในจุดๆๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีหลายๆซีนหน่อยที่ผมมาชอบแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีหลายซีนมากๆเลยนะครับผมเลยพยายามย่อยให้ได้มากที่สุดและหยิบยกมาให้ทุกคนเนี่ยรับฟังกันทั้งหมดสามซีนนั่นก็คือซีนที่หนึ่งครับจะเป็นซีนที่ราฟาเนี่ยได้ฟังเรื่องทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลครั้งแรก ในซีนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับเพียงแค่ราฟาที่กำลังฟังเรื่องทฤษฎีที่ว่าเนี่ยจากฮูเบิร์ต ซึ่งเป็นคนนอกรีตที่ถูกลงโทษมาแล้วครั้งหนึ่งโดยคนนอกรีตนะครับเขาจะถูกลงโทษทั้งหมดสองครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยเป็นการทรมานเค้นข้อมูลส่วนครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการประหารเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าซีนนี้เนี่ยพยายามจะเล่นกับความอลังการของจักรวาลผ่านสีหน้าท่าทางของราฟาและสีต่างๆที่อยู่บนดวงดาวนั่นเองครับหากเอาทั้งหมดที่พูดมารวมกันแล้วเนี่ยจึงได้เป็นการตื่นรู้นะครับในทางสัญญานั่นเองแล้วที่ผมชอบซีนนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเล่นคู่สีที่หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นสีดำน้ำเงินเหลืองเขียวม่วงขาวเรียกได้ว่าเขาเล่นได้อย่างลงตัวความสเปะสปะของสีเนี่ยทำให้เราสังเกตถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาลได้อย่างดีเยี่ยมและแสงที่ส่งเข้ามาในใบหน้าของลาฟานี้เนี่ยก็เปรียบเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังตื่นรู้บางอย่างนั่นเองครับถัดมานะครับผมที่ซีนที่สองนะครับซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่บาทหลวงบาเดนี่เนี่ย กล่าวคำให้พรในพระคัมภีร์กับออกซี่นะครับผมในทางภาพเนี่ยดูเผินๆแล้วอาจจะคล้ายกับซีนแรกที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นตอนกลางคืนที่มีกลุ่มดาวเหมือนกันแต่การเล่นสีเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยกว่ามากจะมีเพียงสีน้ำเงินและขาวที่เป็นแสงสาดมากระทบตัวละครทั้งสองเท่านั้นนะครับซึ่งซีนนี้เนี่ยจะเป็นการสื่อถึงความเชื่ออย่างตั้งมั่นความศรัทธาที่มีให้แก่ทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเพราะตัวออกซี่นั้นเนี่ยเคยเชื่อในเรื่องราวของสวรรค์มาก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนไปแล้ว จึงเหมือนกับการบอกไปในๆว่าตอนนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยไม่มีความลังเลอีกต่อไปแสงที่ส่งมานั้นเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับความเชื่อความศรัทธาของทั้งออกซี่และบาเดนี่เลยครับและซีนสุดท้ายครับผมจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของดราก้าครับที่เธอเนี่ยนั่งกุมแผลที่บาดเจ็บและหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นนะครับและเธอเนี่ยก็ได้ตื่นรู้และเข้าใจความหมายของมันครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยเธอเป็นคนที่มีความหลังกับพระอาทิตย์ขึ้นครับคือครอบครัวของเธอเนี่ยได้เสียไปตอนที่พระอาทิตย์เนี่ยมันกำลังขึ้นพอดีจากนั้นเนี่ยเธอจึงรู้สึกว่าทุกครั้งที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันคือความทรมานจนกระทั่งเธอได้ผ่านการผจญภัยมากมายและได้รับรู้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตว่าแสงอาทิตย์นั้นน่ะมันกำลังโอบกอดเธอไว้ต่างหากเธอจึงเลือกที่จะยกมือขึ้นและรับแสงอาทิตย์สุดท้ายของชีวิตเธอไว้ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจในซีนนี้เนี่ยตำแหน่งและการเล่นแสงเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนความหวังใหม่เหมือนการได้รับการยอมรับในตัวเองและสีที่เล่นในซีนนี้เนี่ยจะเป็นโทนอุ่นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเขียวอมเหลืองสีเหลืองหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่เธอใส่เนี่ยก็จะเป็นสีแดงชมพูทำให้ผู้คนเนี่ยได้รู้สึกถึงความอบอุ่นจากข้างในก่อนที่จะซึมกันเป็นแถบนั่นเองหากคุณเคยดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยพวกคุณก็จะสังเกตได้ว่าซีนที่สองและสามที่ผมเลือกมานั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายหรือก่อนสุดท้ายของแต่ละตัวละครเรียกว่ามันเป็นส่วนที่ผมค่อนข้างจะสนใจเลยเพราะว่าหลังจากที่ตัวละครเหล่านี้ได้ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นเขาก็จะเดินหน้าไปอย่างไม่ถอยแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตามเรียกได้ว่าเป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งของอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็เป็นความเศร้าอย่างหาที่สุดไม่ได้ด้วยเช่นกัน พูดได้เต็มปากเลยนะครับผมว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและต้องทำความเข้าใจค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นแนวคิดการตัดสินใจมุมมองที่มีต่อสิ่งต่างๆอาจารย์ผู้เขียนเนี่ยเขาแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนและละเอียดมากจนบางครั้งเนี่ยแอบเข้าถึงยากเลยผมเนี่ยบอกตรงนี้เลยนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ชอบอนิเมะเรื่องนี้เป็นพิเศษแต่มันดึงดูดมากจนทำให้ผมเนี่ยต้องดูมันจนจบ ถือว่าเป็นอนิเมะที่เหมาะกับสาย hardcore ที่ควรหาดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต มันดีไปหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นความหมายเชิงสัญลักษณ์ เชิงปรัชญา หรือแม้กระทั่งใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับพวกทฤษฎีต่างๆนานาเนี่ยก็มีให้เก็บไปคิดอยู่เยอะเหมือนกันครับ และถ้าทุกคนยังจำได้นะครับผมในตอนแรกที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงไม่พูดตัวละครเอกทั้งหมดนะครับ ผมมองว่าตัวละครเอกตัวสุดท้ายเนี่ยเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะสั้นไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นเก็บเป็น secret ไว้ให้ทุกคนเนี่ยสงสัยเล่นแล้วก็ไปตามดูกันเอาเอง แต่ผมจะพูดถึงส่วนนี้ครับ เรียกได้ว่าส่วนนี้เนี่ยสำหรับคนที่เคยดูมาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่สงสัยแล้วก็อาจจะอยากที่จะมาหาคำตอบกันในคลิปนี้เลยใช่ไหมฮะว่าลาฟาที่โผล่มาตอนท้ายนี่มันอีหยังวะคำตอบของผมเนี่ยก็คงไม่ต่างจากที่ช่องอื่นๆเคยตอบไว้นะครับนั่นคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าพอจะมีเหตุผล support ให้สบายใจขึ้นมานิดหนึ่งหรือเรียกได้ว่ามันเป็นอ่า ทฤษฎีของผมแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือราฟาที่โผล่มาในตอนท้ายเนี่ยเป็นตัวตนที่มีไว้เพื่อสะท้อนกับโนวัคนั่นเองว่ามนุษย์นั้นเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมถ้าโนวัคคือผู้ที่ใช้ความศรัทธาในการทำร้ายคนอื่นลาฟานั้นก็เป็นผู้ที่ใช้เหตุผลในการทำร้ายคนอื่นเช่นกันดังนั้นการมีอยู่ของลาฟาคนนี้เนี่ยก็เพื่อบอกว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามจะดีหรือแย่ในมุมมองไหนหากมันมากเกินไปเนี่ยมันย่อมไม่ส่งผลดีเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ มนุษย์นั้นเนี่ยครับเกิดมาเพื่อตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวเราทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิ์จะถามเช่นเดียวกันกับที่เราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหาคำตอบในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหาคำตอบนั้นไม่ได้เลยในทั้งชีวิตของเรา หรือมันอาจจะง่ายนิดเดียวจนมันน่าเบื่อไปเลยไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะใช้คำถามเดียวนี่แหละครับเพื่อที่จะเปลี่ยนคำตอบไปเรื่อยๆจนครบเวลาทั้งชีวิตของเราไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ตามทุกคนสามารถเลือกได้เสมอ ไม่มีใครผิดที่จะคิด แล้วก็คงไม่มีคำตอบไหนที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นั่นจึงอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งผมและคุณไม่เคยที่จะหยุดคิด หรือตั้งคำถามเลยนั่นเอง และสำหรับสุริยะปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดในวันนี้ ผมขอปิดคดีครับ